เรื่องของยาเสพติดกันก่อน ก่อนหน้านี้ในพื้นที่จังหวัดชุมพรเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาสามารถจับกุมยาไอซ์ไปได้กว่า100 กิโลกรัม หลังจากนั้นนะครับก็ได้มีการขยายผลแล้วก็นำมาสู่การจับกุมยาบ้าอีกกว่า 1 ล้านเม็ดเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งเกิดขึ้นในพื้นที่อำเภอชะอวดที่จังหวัดนครศรีธรรมราช เรื่องนี้ก็ต้องชื่นชมเจ้าหน้าที่ตำรวจทางหลวงในพื้นที่นะครับที่สามารถเปิดปฏิบัติการสกัดจับรถเก๋ง Honda City คันหนึ่งนะครับซึ่งภายในรถเนี่ยซุกซ่อนยาบ้าล้านเม็ดเอาไว้ด้านในนั่นเองครับเนี่ยฮะเยอะมากๆเลยแล้วก็เห็นบอกว่ามีการดัดแปลง
ครับ
เรื่องของรถด้วยเพื่อที่จะให้สามารถบรรทุกยาเสพติดได้จำนวนมหาศาลมากยิ่งขึ้นผู้ต้องหาที่เป็นฝ่ายชายรับสารภาพอย่างสิ้นไส้ส่วนฝ่ายหญิงเนี่ยเบื้องต้นยังคงปฏิเสธเสียงแข็งอยู่นะครับอ้างว่าเป็นนักท่องเที่ยวที่ติดรถมาด้วยนั่นเองครับ
อืม
ไปดูกันหน่อยเหตุการณ์นี้สืบเนื่องจากเมื่อวันที่ 16 มกราคมที่ผ่านมา หลังจากตำรวจชุมพรอย่างที่บอกก่อนหน้านี้ที่ชุมพรนี่นะครับเขาได้มีการจับกุมเป็นยาไอซ์ล็อตใหญ่ได้100 กิโลกรัมหลังจากนั้นก็ได้มีการขยายผลนะครับอย่างเร่งด่วนทราบว่ามีเครือข่ายยาเสพติดอีกกลุ่มหนึ่งเขาเนี่ยใช้รถเก๋ง
อืม
Honda City สีบรอนซ์เงินเนี่ยฮะคันที่คุณผู้ชมเห็นกันอยู่นี่นะครับเขาใช้รถเก๋งคันนี้ลำเลียงยาเสพติดแล้วก็ขับมุ่งหน้าลงสู่พื้นที่ภาคใต้นั่นเองครับ
ครับ
ทีนี้เมื่อรถเป้าหมายเข้าสู่พื้นที่อำเภอชะอวดจังหวัดนครศรีธรรมราชขยับมาอีกจังหวัดแล้วนะครับยาไอซ์เนี่ยจับได้ที่ชุมพรส่วนยาบ้าจับได้ที่นครศรีธรรมราช ในพื้นที่ดังกล่าวตำรวจทางหลวง 4 กองกำกับการ 7 ภายใต้การสั่งการของท่านพลตำรวจโทณัฐศักดิ์ชวนาสายผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางหรือ CIB ท่านได้มีการเปิดปฏิบัติการเกาะเกี่ยวกดทันทีนี่เป็นชื่อปฏิบัติการแต่ละคำหมายความว่าอย่างไรนะครับเกาะเกี่ยวกดเริ่มจากขับรถไปประกบอันนี้เรียกว่าเกาะนะครับหลังจากนั้นส่งสัญญาณปาดหน้าให้หยุดส่วนอันนี้เรียกว่าเกี่ยวแล้วก็หลังจากนั้นอีกเข้าชาร์จคุมตัวทันทีส่วนนี้เรียกว่ากดนี่เป็นที่มาที่ไปของชื่อปฏิบัติการเกาะเกี่ยวกดนะครับจนสามารถสกัดรถคันดังกล่าวเอาไว้ได้ที่บริเวณหน้าหน่วยบริการตำรวจทางหลวงในพื้นที่อำเภอชะอวดที่จังหวัดนครศรีธรรมราชนั่นเองครับ
อืม
นี่เลยภายในรถเก๋ง Honda City คันนี้เนี่ยฮะโอ้โห มันจะสามารถบรรทุกยาบ้าอะไรได้เยอะขนาดนี้ถ้าเกิดว่าไม่มีการดัดแปลงเนี่ยฮะอย่างที่บอกเลยเขาได้มีการดัดแปลงช่วงล่างเพื่อที่จะบรรทุกน้ำหนักได้มากโดยเฉพาะนั่นเองครับพอดัดแปลงก็สามารถที่จะซุกซ่อนหรือว่ายัดยาเสพติดอย่างครั้งนี้เนี่ยเป็นยาบ้าลงไปในช่องดังกล่าวได้จำนวนถึง1ล้านเม็ดอย่างที่บอกนั่นเองครับ ทีนี้นะครับคุณผู้ชมจากการตรวจค้นรถอย่างละเอียดเนี่ยก็ไปเจอของกลางเป็นยาบ้าจำนวน1ล้านเม็ดซุกซ่อนอยู่อย่างแน่นหนาทั้งบริเวณใต้พนักพิงเบาะหลังแล้วก็ที่บริเวณช่องเก็บยางอะไหล่นั่นเองครับ
อืม
สอบสวนในเวลาต่อมานะครับคนขับรถชื่อว่านายอัธสิทธิ์อายุ 43 ปีนายอัธสิทธิ์เนี่ยสารภาพหมดเปลือกนะครับว่ารับจ้างขนยาบ้ามาจริงแต่คนที่นั่งข้างๆมาด้วยซึ่งเป็นผู้หญิงเนี่ยเธอชื่อว่านางสาวสิรามนอายุ 32 ปีก็อายุห่างกันประมาณสัก 11 ปีได้ผู้หญิงเนี่ยให้การปฏิเสธนะครับอ้างเหตุผลว่าตัวเองเนี่ยเป็นแค่เพียงพนักงานนะครับเป็นนักท่องเที่ยวที่ขอติดรถมาเที่ยวภาคใต้เท่านั้นไม่รู้เห็นเรื่องยาเสพติดแต่อย่างใดเธออ้างว่าเธอเป็นนักท่องเที่ยวอย่างเคสก่อนหน้านี้เนี่ยนะครับคือมันก็มีการนะฮะใช้วิธีการอย่างเช่นมากันเป็นลักษณะครอบครัวคล้ายๆว่ามีผู้ใหญ่นะครับที่เป็นพ่อกับแม่แล้วก็มีเด็กมาด้วยคล้ายๆว่าเป็นลูกเหมือนกับพยายามที่จะตบตาเจ้าหน้าที่ตำรวจทางหลวงนี่นะครับว่าเป็นครอบครัวเป็นนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาเที่ยวแต่ว่าแท้ที่จริงแล้วนี่นะครับก็ได้มีการซุกซ่อนยาเสพติดมาด้วยต้องชื่นชมการข่าวของเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับที่สามารถเนี่ยฮะขยายผลแล้วก็นำมาสู่การจับกุมได้ในที่สุดนั่นเองครับ
อืม
งานนี้ตำรวจไม่ปักใจเชื่อนะครับเพราะว่าจากการสืบสวนเนี่ยพบว่าโอ้โหทำกันเป็นขบวนการมีรถนำดูต้นทางและรถคันที่เกิดเหตุเนี่ยก็มีการดัดแปลงช่วงล่างเพื่อที่จะบรรทุกน้ำหนักได้มากขึ้นเบื้องต้นนะครับตำรวจได้มีการแจ้งข้อหาหนักร่วมกันจำหน่ายยาเสพติดหลังจากนั้นคุมตัวส่งกองปราบปรามดำเนินคดีตามกฎหมายทั้งคู่ต่อไปนั่นเองครับพูดถึงปฏิบัติการในครั้งนี้เกาะเกี่ยวกฎเนี่ย
อืม
ช่วงเวลาประมาณบ่าย 2 โมงที่ผ่านมาของวันนี้ก็มีการแถลงข่าวคือมันมีหลายคดีนะครับแล้วก็มีเรื่องของบิ๊กโจ๊กด้วยอดีตรองผบ.ตร.ที่ท่านณัฐศักดิ์ชวนาสายผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางก็ได้มีการให้สัมภาษณ์พิเศษนะฮะกับหลายๆทีมข่าวรวมไปถึง POLICETV ของเราด้วยนะครับเข้าใจว่าเดี๋ยวคงจะมีโอกาสติดตามในวันพรุ่งนี้กันต่อไป รวมไปถึงคดีอื่นๆที่สำคัญด้วยนะครับหลังจากที่มีการแถลงข่าวกันไปเรียบร้อยแล้วนั่นเองครับ
ปฏิบัติการเกาะเกี่ยวกดคุณผู้ชมครับด้วยความที่ปกติแล้วเนี่ยพฤติการของคนร้ายเวลาเจอรถตำรวจเขาจะขับหนีไงก็ต้องมีการเกาะข้างเคียงแล้วก็ไปเกี่ยวหน้ารถสุดท้ายก็คือกดในการจับกุมผมชอบชื่อปฏิบัติการนี้มากเลยครับพลตำรวจโทณัฐศักดิ์นะฮะอยากให้ใช้กันทั้งปีเลยครับ
ถูกต้องครับ